ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบผมพ่อกันไหมครับฝีมือผมเองเด้อ ฝีมือ ค่อยเอง อันนี้เป็นเมนูง่ายๆอยู่ตามตลาดนัดซื่อๆแต่ว่าเรามาเฮ็ดสีสันให้มันน่ากินนะครับ มีอย่างแน่ไหมเนี่ยเดี๋ยวมา แนะนำรายการกันครับผม วันนี้ก็มี อันนี้ เขาเรียกว่า หมูย่างขึ้นเขียงนี่ หมูย่างขึ้นเคียงแล้วก็ผัดกะเพราปลาหมึก แล้วก็อันนี้ เรียกว่าน้ำ น้ำตกคอหมูย่าง คอหมูย่างน้ำตก แล้วแต่เอิญแล้วแต่คุณเอิญเด้อ อ่ะกินกันเลยครับผมแซบจังก๋อ อืม อืม เออ กับข้าวกับกับข้าวบ้านๆนั่นแหละแต่ว่าเห็ดมันเป็นตะยักซื่อๆ อืม ก็คือก็ผู้สาวเนาะเนาะผู้สาวเขาอยากสวยอยากงามก็แต่งให้มันงามก็จะยากแต่กินก็แล้ว อืม อืม ก็ได้เยอะ มากินข้าวกันนะครับผมแซบจังก๋อ ผัดกะเพราปลาหมึก คอหมูย่าง น้ำตกคอหมูย่าง อืม ก็ได้แล้วขึ้นมือของก็ได้ อืม อืม งานกินเขาก็กิน งานเพียงงานเขาก็เฮ็ด บ่ต้องไปยังไร เจอน้ำกระเปียกให้ หัวไว้ เฮ็ดยังสบายใจเฮ็ดไปเถอะครับ บ่เดือดร้อนผู้ใด บ่เดือดร้อนสังคม ก็ดีแล้ว นะครับเฮ็ดให้ตัวเองมีความสุขนะร่างกายเราจะได้มีความสุข จะได้บ่ได้เป็นโรคเป็นภัยเนาะ เป็นโรคภัยมึงแค่มันก็ว่าห้ามเฮาเด้ว่า เฮาจะเปลี่ยนบ่มันแค่มันก็มาเองก็มีเนาะเท่าไหร่ก็เป็นกำลังใจให้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะ เท่าไหร่ก็อย่าไปกินอย่างไรมันมีแต่เฮา ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าให้มีประโยชน์เนาะ เขาเหมือนกันครับ แซบจังก๋อ มีอัดคลิปอยู่กะ มีเสียงคนพำๆก็คิดฮอดบ้านพำๆคือเขา บางคนก็ว่าโอ้มันเกิดกินดีแท้ แต่ว่าจัดเอาจัดให้มันดูดีก็ดูดี แต่ที่จริงมันก็ ค่อยลงทุนร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ลงทุนร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าเครื่องปรุงก็มีอยู่บ้านเลยแล้ว อืม กินนำกันนะครับ นั่งกินผู้เดียว ในบ้านเขาจัดของอยู่ จัดของแพ็คให้ลูกค้าอยู่วะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับผม ติดตามให้ผมเนี่ยเป็นกำลังใจเล็กน้อยๆนะได้สู้กันต่อไป ทางช่องทาง YouTube นะครับ โอ้มันก็ได้บรรยากาศอยู่ดิ ไม่ต้องไป ซื้ออย่างหรูๆก็ได้เอาเฮ็ดหรูๆเองก็ได้ แต่ขาคนเข้ามาเบิ่ง เบิ่งแค่วันผ่านน่ะบ่ฮู้ว่าโอ้คือกินดีแท้ กินของดูดีแท้นี่อะไรก็ซื้อของถูกๆน่ะมาจัดฉากเอาให้มันดูดีจัดเมนูเอา คนทุกข์คนยาก